สวัสดีค่ะ ใครได้ดูคลิปนี้แล้วแสดงว่าเข้ามาอยู่ในครอบครัวของหมวยแล้วนะเนี่ย โอ้ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ community หมวยคลับด้วยนะคะ กล่าวขอบคุณอีกทีหนึ่งที่ไว้วางใจที่ เพื่อนๆพี่ๆมีการชักชวนกันมาหรือมาจากหมวยเอง ก็ขอให้อยู่กันไปยาวๆ แล้วก็อยู่ในตลาดนี้เรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะหมวยเองก็จะมาปูพื้นฐานให้สำหรับคนใหม่เลยนะ ที่เข้ามาอยู่ในระบบหมวยหรือเข้ามาอยู่ในครอบครัวหมวยเนาะสิ่งที่วันนี้หมวยจะปูพื้นฐานเลยคือ Basic Forex เลยค่ะว่า อะไรที่ต้องรู้บ้างในตลาดนี้ และที่สำคัญค่ะ เราจะทำเงินหรือเราจะมีโอกาสในการหาเงินจากตลาดนี้ยังไงบ้าง และสิ่งที่จะต้องทำเลยเนาะคนใหม่จดไว้ดีๆนี่คือเนื้อหาเบื้องต้นพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าอ่า อ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าพื้นฐาน Basic Forex คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ คนส่วนใหญ่เข้ามาในตลาดนี้แล้วก็คาดหวังทำกำไรอย่างเดียว แต่ไม่ได้มองขาดทุนก่อนเลยเสมอเนาะ คนส่วนใหญ่เข้ามาเพื่อหวังทำกำไร แต่อย่างอย่างที่หมวยจะบอกเนาะคือเราต้องเข้าใจในโลกของการลงทุนจริง ๆ เข้ามามันมีได้มีเสียมีขาดทุนมีกำไร เราจำเป็นที่จะต้องรู้ในแต่ละช็อตก่อนว่าช็อตเนี้ยเราทำกำไรมีขาดทุนได้นะ มีกำไรได้นะอ่ะเรามาเริ่มต้นกันค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกหนึ่งรอบเนาะหมวยเล้งนะคะ ซี อี โอ Community เนี่ยของเราเนี่ยก็คือหมวยเนี่ยเป็น ซี อี โอ ของหมวยคลับ Unlimited Rich เนาะชื่อจำชื่อดีๆเลยนะ Community หมวยเนี่ยคือหมวยคลับ Unlimited Rich นะคะ หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือหมวยเล้งรวยไม่จำกัด ใครที่เข้ามาอยู่กับหมวยเนี่ยสิ่งที่จะได้ไปเลยก็คือความรวยไม่จำกัดนั่นเองเออฝากติดตามช่อง TikTok ไว้ด้วยเนาะแล้วก็เออ จริงๆแล้วปกติหมวยจะไลฟ์ไลฟ์ก็ไลฟ์ผ่าน TikTok คือถ้าสมมติว่าอยากจะเข้ามาดูในช่วงของการให้ออเดอร์สดๆ หรืออะไรเงี้ยสามารถติดตามได้ในนั้นเนาะโอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นกันอย่างนี้ Forex ไม่ใช่อะไรบ้าง และ Forex คืออะไรนะคะ คนส่วนใหญ่ชอบเข้าใจผิดว่า Forex นั้นคือหุ้น อ๋อหุ้นทำกำไรขาขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ใช่เลย มันเป็นกราฟเหมือนกันแต่ไม่ใช่หุ้นนะคะ ต้องบอกก่อน Forex ไม่ใช่อะไรอีกบ้าง Forex ไม่ใช่การลงทุนแล้วรับปันผล เคยได้ยินใช่ไหมที่แบบว่าไปลงทุนกับคนนู้นเนี่ยเขาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน โดยที่ไม่ต้องเทรดเลย เอาเงินไปลงทุนอย่างเดียวอะไรเงี้ย ต้องบอกก่อนนะครับ Forex ไม่ได้มีตลาดในเรื่องของการรับปันผล ตลาดที่รับปันผลได้อย่างเดียวคือตลาดหุ้นนะ ตลาดหุ้นไม่มีตลาดอื่นนะคะ ตลาดอื่นคือตลาดที่ต้องเทรดด้วยตัวเองนะคะ นี่คือตลาดที่ไม่ได้มีการรับปันผลนะคะ Forex ไม่ใช่อะไรอีกบ้าง Forex ไม่ใช่ Bitcoin คนส่วนใหญ่ชอบบอกว่า Bitcoin คือ Forex เหมือนกัน เออเราต้องเข้าใจแยกกันก่อนนะว่า Bitcoin คือสกุลเหรียญเหมือนกันที่ที่เป็นหนึ่งสกุลเงินในในตลาดคริปโตนะคะ Forex ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่เราก็เทรดกับคู่เงินนะไม่ว่าจะเป็นคู่อะไรก็แล้วแต่ที่มันจับคู่กัน มันคือการเทรด แลกไปแลกกลับนะคะอืม Forex ไม่ใช่อะไรอีกบ้าง Forex ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ต้องบอกก่อนว่าหลาย ๆ คนชอบเหมารวมว่า Forex เนี่ยภาพภาพที่แบบว่ามันเกิดขึ้นกับคนอื่น ๆ เลยคือ มองเข้าใจผิดว่าจริง ๆ ตลาด Forex คือตลาดของการโกงคนโกงเงินคนอื่นมา โกงเอ่อเนี่ยเอาเงินคนเก่ามาจ่ายคนใหม่ เอ้ยเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่า เออ คือเราเราเราจำภาพนี้มาตลอด แต่ Forex ไม่ใช่ภาพนั้น ให้จำใหม่เนาะ Forex คืออะไรจริงๆกันแน่อ่า Forex คือการแลกเปลี่ยนเงินจริง ๆ ค่ะ ถ้าให้หมวยพูดแบบ เข้าใจง่าย ๆ เลยนะ เราเคยไปแบบซุปเปอร์ริชใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สีส้มหรือสีเขียว หรือจะเป็นธนาคารที่เราไปแลกเงิน สุดท้ายแล้วนี่คือการเทรดแลกเงินจริง ๆ สมมุติว่าหมวยเอ่อหมวยหมวยกำลังจะไปต่างประเทศอ่าล่าสุดหมวยจะไปเกาหลีอย่างเงี้ยหมวยจะไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยหรือว่าหมวยจะไปดูไบอย่างเงี้ยหมวยก็ต้องแลกค่าเงินที่หมวยจะไปประเทศนั้นๆด้วยถูกไหมอืมซึ่งเราสามารถเก็งกำไรหรือทำกำไรจากการแลกเงินได้ นั่นหมายความว่า Forex ที่มันมาจากคำว่า Forex จริง ๆ มันมาจากคำว่า Forex Exchange มันคือการแลกเปลี่ยนสกุลเงิน ถ้าเราแลกเงินไทย สามสิบ บาท เนาะสามสิบ บาทได้หนึ่ง ยู เอส สมมุติเนาะสามสิบ บาทได้หนึ่ง ยู เอส เวลาเราแลกไป ตอนกลับมาเราได้ สามสิบสอง บาท อืม เราแลกคือเราเราไม่ได้ใช้เลย นั่นคือกำไร สอง บาทที่เราแลกได้ สมมุติว่าเราแลกไปพันเหรียญก็เอาสองเหรียญอ่ะสองบาทเนี่ยมาคูณพันเหรียญ ดังนั้นนี่คือกำไรที่เราทำได้ก็คือ สองพัน บาท ในการแลกไปแลกกลับนะคะ อ่ะภาพที่จะเห็นได้ชัดเจนมากคือภาพนี้เลยนะคะ ภาพที่อ่ะสมมติว่าเราจะไปขาไปเนาะ ตามภาพนี้เลยนะหนึ่ง ยู เอส เท่ากับ สามสิบเอ็ด บาท ตอนแลกไปหมวยแลกไปอเมริกา หมวยไม่ได้ใช้เงินสดเลยสักบาท ไปก็ cashless society ไปก็รูดบัตรบ้าง ไปก็สแกนบ้าง คือไม่ได้ใช้เงินเลย ซึ่งถ้าแลกไป สามสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่ง ยู เอส ขากลับเนี่ยได้ สามสิบสอง คือกำไร หนึ่ง บาทแล้วเห็นไหมสามสิบเอ็ด ขึ้นมา สามสิบสอง แต่เราแลกไปแค่พันดอลนั่นหมายความว่าเราทำกำไรแค่ หนึ่งพัน บาท นี่คือจุดที่มันแตกต่างจากจากการเทรด ที่เป็นอย่างอื่น เช่น พวกแชร์ลูกโซ่ หรือว่ารับปันผลหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่คือการเทรดจริง ๆ นี่คือตลาดของ Forex Exchange แต่ Forex ที่เราเทรดกันอยู่ไม่ใช่ Forex Exchange แต่เป็นตลาดของ ซี เอฟ ดี นะคะ มันคือการมันคือการที่เราเทรด Sign contract หรือถือสัญญาหรือถือออเดอร์นั้นจริงๆในราคานั้นเพื่อทำกำไร ถ้าสมมติว่าเราคาดหวังทำกำไรขาขึ้น เราซื้อ buy กด buy ไป ถ้ามันขึ้นแล้วราคาออเดอร์เนี่ยกราฟวิ่งมากกว่าออเดอร์เรา เราจะได้กำไรจากตรงนั้น แต่ถ้าเราซื้อลงหรือทำกำไรขาลงนะคะ หรือคาดการณ์ว่าจะลง แล้วราคาวิ่งจริงมันต่ำกว่าออเดอร์ของเรา เราก็จะสามารถได้กำไรจากช็อตนั้นด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือการทำการ นี่คือการทำกำไรจากตลาด Forex ที่เราเทรดกันอยู่นะคะ อืม Forex เนี่ยเราสามารถทำกำไรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จะมีตลาดช่วงไม่มีvolume เลยคือตลาดปิดเนี่ยไป หนึ่ง ชั่วโมง ระหว่างช่วงตีสี่ตีห้าข้ามมาเป็นอ่าตีห้าหกโมงแล้วแต่โบรกเกอร์แล้วแต่เอ่อแล้วแต่เขาเรียกอะไรอะ แอล พี ที่เขาส่งสัญญาณให้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าข้อดีของตลาด Forex เลยคือเราสามารถทำกำไรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ข้อเสียถ้าเราหมกมุ่นกับการเทรดหรือหมกมุ่นในการหาเงินแล้วไม่มีความรู้เนี่ยเราจะทำกำไรตลอดเวลาแล้วเราจะเครียด ดังนั้นเราเข้ามาในตลาดนี้ ให้มองว่าเป็นการลงทุนแบบเป็นนักลงทุนเลยจริงๆ เราจะเข้าซื้อในจังหวะที่ใช่ ไม่ใช่เข้าซื้อในทุกๆ จังหวะ โอเคไหมอืมตำอ่า Forex เนี่ยสามารถทำกำไรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดตั้งแต่ตีห้าวันจันทร์และปิดตีห้าของวันเสาร์นะคะ นี่คือตลาด Forex นะคะ อืม แล้วก็คู่เงินที่นิยมเทรดนะคะ คือคู่ที่จับคู่กับ ยู เอส ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นยูโรจับกับ ยู เอส เนาะไม่ว่าจะเป็น ยู เอส กับจับกับ Japan นะคะ หรือว่าเงินปอนด์จับกับ ยู เอส อะไรที่จับกับ ยู เอส นี่คือคู่ที่นิยมเทรด เพราะอะไร ยู เอส เป็นมหาอำนาจ จริงไหม ยู เอส เป็นมหาอำนาจเรื่องของการค้าเทคโนโลยี จริงไหมอ๋อนี่คือนี่คือมหาอำนาจที่คนส่วนใหญ่ให้การยอมรับว่าเนี่ยคือคู่ที่มันมีน้ำหนัก เวลาดอลลาร์อ่อนค่าทุกอย่างก็อ่อนหมด เคยเห็นใช่ไหมเวลาทองคำขึ้นหรือทองคำลงก็อ้างอิงจากดอลลาร์ด้วยเช่นกันค่ะ อืมอ่ะหมวยเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันว่าในตลาด Forex ทำไมถึงต้องลงทุนในตลาด Forex บอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วในตลาด Forex มันมีมันมีคำว่า cash flow ในนั้นเนาะหมวยยกตัวอย่างนี้ เหมือนกับเราทำธุรกิจเลย จากรูปภาพเนาะนี่คือธุรกิจกาแฟนะคะ ซึ่งธุรกิจกาแฟถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆเลย ลงทุนไซส์กลางๆ ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็กเนาะไซส์กลางๆเนี่ยมันต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ ให้คิดสักนิดนึงติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่ะหมวยว่าประมาณสักห้าแสนจริงไหมลงทุนไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าเองนะคะ ค่าเช่าก็ปาไปแล้วสองแสนอืมไหนจะค่าเครื่องไหนจะค่าวัตถุดิบไหนจะค่าพนักงานไหนจะค่าน้ำค่าไฟไหนจะค่าน้ำแข็งค่าแก้วค่านู่นนี่นั่นรวมเป็ดเสร็จแล้ว เดือนเดือนหนึ่งอาจจะต้องจ่ายมากถึงห้าแสนบาท จริงไหม ขนาดจ่าย ห้าแสน บาทต่อเดือน เราสามารถทำกำไรกับมันได้เท่าไหร่เอง แก้วกาแฟแก้วละสี่สิบทำกำไรสักแก้วละยี่สิบได้ไหมถ้าทำกำไรสักแก้วละยี่สิบได้ ขายสักร้อยแก้ววันหนึ่งเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้จริงปะ สองพัน บาทต่อวัน สามสิบ วัน หกหมื่น บาทอืมลงทุนไป ห้าแสน ได้กำไรแค่ หกหมื่น อันนี้ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายด้วยนะนี่คือยอดขายนะคะแต่แต่ถ้าหักจากค่าใช้จ่ายทุกอย่างหมดแล้วก็อาจจะเหลือแค่หลัก สองสาม หมื่น นั่นหมายความว่าถ้าเราลงทุนในตลาดของอ่าเครื่องกาแฟร้านกาแฟ หรือวัตถุดิบหรือร้านค้าแฟรนไชส์ของเรา เราลงทุน ห้าแสน เราได้แค่ สามสี่ หมื่นหรือ หกหมื่น มันคือการลงทุนที่ทำเงินได้จริงๆแต่พอเรากระโดดเข้ามาในตลาด Forex อยากให้มองว่าเป็นการเปิดธุรกิจจริงๆเหมือนกันถ้าเราลงทุนสัก ห้าแสน บาทเราจะทำเงินได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ มันถือว่าเยอะแล้วมันถือว่าโอเคมากๆแล้วแบบไม่ต้องรีบร้อนแบบไม่ต้องแบบเอ่อไปรีบทำกำไรขนาดนั้นให้เราฝึกที่จะเรียนรู้ว่าตลาดนี้เราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ยังไงเราจะเก็บเกี่ยววิชาจากคนที่เป็น mentor ได้ยังไงหรือเราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มได้ยังไงอันนี้คืออยากให้ศึกษาตรงนี้มากกว่าที่จะไปศึกษาทำกำไรนะคะ และใน part ต่อไปสำคัญมากเลยอย่างที่หมวยบอกไปเนาะมันคือ part ของ sensitive มากนะมันคือ part ของความเสี่ยงที่ทุกคนต้องเจอในตลาดนี้แต่ถ้าวันนี้เราเข้าใจความเสี่ยงแล้วแล้วเราเน้นไปที่การบริหารเนี่ยเราจะทำให้ ตัวเราเองและพอร์ตของเราเองอยู่รอดในตลาดนี้ได้ยาวๆแต่ก่อนอื่นค่ะความเสี่ยงที่ทุกคนต้องเข้าใจและต้องเรียนรู้ก่อนคืออะไรไปเจอกัน part ต่อไปค่ะ